มาครับผมวันนี้เราจะมาเล่นไหล่แบบโดนๆนะครับผมแนะนำห้าท่าที่เอาไปเล่นตามกันได้นะท่าแรกมาเปิดกันด้วยไหล่หน้ากันก่อนเลยอันนี้เราใช้เป็นเคเบิลนะครับผมจังหวะดึงขึ้นสุดก็ค้างไว้นะครับผมแล้วก็ตอนลงก็เกร็งไว้นิดนึงด้วยทุกท่าจะเล่นจำนวนเท่ากันนะครับผมประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งแล้วก็ทั้งหมด สี่ เซตนะท่าต่อมาเราจะมาเล่นไหล่รวมๆนะครับผมอันนี้ก็เป็น Smith Machine เป็น press ขึ้นนะครับอย่างที่เราบอกมาตลอดนะครับผมสำหรับมือใหม่แล้วเฮียก็แนะนำว่าให้ใช้เป็น machine จะดีที่สุดนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดใครใช้ดัมเบลได้ก็ดีครับผมมันก็ได้กล้ามเนื้อส่วนเดียวกันนะครับผมแต่ว่าถ้าให้เฮียแนะนำก็ใช้เป็นสมิธก็จะดีนะครับผมง่ายต่อการ control ก็ปลอดภัยด้วยขึ้นสุดลงสุดตอนลงก็ออกแรงต้านไปด้วยนะครับผมแล้วก็จับความกว้างเท่าหัวไหล่มาต่อกันท่าต่อมาครับผมอันนี้เล่นเป็นไหล่ข้างนะอันนี้เวลาจับอะต้องล็อกข้อมือดีๆนะครับผมแล้วก็ตอนที่ยกขึ้นก็เกร็งค้างไว้นิดนึงนะแล้วก็ตอนลงก็ออกแรงต้านไว้ด้วยเช่นกันนะครับเพื่อให้ไหล่ทำงานได้อย่างเต็มที่นะหลังจากใช้ดัมเบลครบแล้วสี่เซตนะเรามาต่อกันที่ไหล่ข้างอีกเช่นเคยครับซ้ำครับไหล่มันจะได้แบบกลมๆปูดๆนะอันนี้ก็ใช้เป็นเคเบิลถ้าเราดึงจากข้างขวาเราก็ทิ้งน้ำหนักลงที่ขาขวานะครับผมแล้วก็เวลายกขึ้นให้ยืดอกด้วยขึ้นให้สุดเกร็งค้างแล้วก็ตอนลงต้านไว้นะครับผมก็ทำอย่างนี้กับข้างซ้ายด้วยเช่นกันปิดท้ายกันด้วยไหล่หลังนะครับผมจังหวะดึงสุดก็ค้างไว้นิดนึงเช่นเคยนะครับผมเอาไปลองเล่นกันได้นะครับผม